สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ Rcim Insight นะครับ เป็น EP 2 แล้วนะครับ Rcim Insight เป็นรายการที่เราจะเอานักศึกษานะครับ วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะครับ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะครับ วันนี้มากับสาขานะครับ ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตนะครับ สาขานวัตกรรมการบริหารการศึกษานะครับ วันนี้มีนักศึกษาท่านหนึ่งครับ ที่ต้องบอกว่าเราจะมาเจาะลึกนะครับว่าเรียนปริญญาเอกเนี่ยในสาขานี้เนี่ยมีความยากง่ายอะไร แล้วถ้าเกิดท่านอยากจะเรียนสาขานี้เนี่ยจะต้องปรับตัวอะไรบ้างนะครับ วันนี้เนี่ยมากับแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับ ชื่อท่านบงกชธรนะครับ หรือผอ.ปุ๊กนะครับ สวัสดีครับผอ.ปุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมไม่ได้มาท่านเดียวนะครับ วันนี้มากับผอ.นะครับที่มากด้วยความสามารถนะครับ อยากให้ท่านรู้จักผอ.ก่อนนะครับจาก คำถามแรกนะครับผอ.ครับช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวบงกชธรเพิกนินค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดสุวรรณรังสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาระยองเขต1เป็นนักศึกษาหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขานวัตกรรมการบริหารการศึกษา วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ค่ะ
โอ้โห ก็ชื่อยาวนิดหนึ่งนะครับ หลายๆท่านที่รับฟังอยู่ตอนนี้นะครับ เอาละครับมาสู่ Insight จริงๆเลยเพื่อเจาะลึกเลยนะครับผอ.ครับ มาเรียนที่นี่นะครับ แล้วก็ผอ.ศึกษาที่นี่เนี่ยอยากสอบถามหน่อยครับว่า ตอนผอ.จบปริญญาโทปีไหนครับ
ปี 50 ค่ะ
โอ้โห ตอนนี้ก็
17 ปี
17 ปีแล้ว คำถามแรกที่ผมอยากจะถามผอ.นะครับ เหมือนหลายท่านที่รับฟังอยู่เนี่ยน่าจะสงสัยถามต่อนะครับว่าห่างกันเป็น 10 กว่าปีเนี่ย จากปริญญาโทปริญญาเอกอะผอ.มีเรื่องกังวลอะไรบ้างไหมครับ
ในความกังวลเรื่องของการที่เราห่างจากการพัฒนาตนเองนะคะ
ครับ
จริงๆก็ขอนำเรียนว่าตลอดเวลา 17 ปีเนี่ยเราก็จะมีการพัฒนาตนเองมาตลอด แต่ว่าเป็นการพัฒนาตนเองแบบหลักสูตรระยะสั้นนะคะ ทีนี้พอถึงเวลาห่างกันมา 17 ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยทั้งบุคลากรทางการศึกษาของเราเนี่ยมีความตื่นตัวในการพัฒนาตนเองเป็นอย่างมาก หลายๆท่านก็เรียนปริญญาโทกันจบหลายๆคนแล้วนะคะ เราก็ในฐานะผู้นำทางวิชาการของสถานศึกษานะคะ ก็มีความจำเป็นที่จะต้องเป็นต้นแบบในการพัฒนาตนเองนะคะ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนในหลักสูตรปริญญาเอกของมหาวิทยาลัยที่นี่นะคะ ความยากง่ายหรือว่าในการตัดสินใจเนี่ยก็เรามีแรงผลักดัน แล้วก็แต่มันก็มาจากความกังวลด้วยอะค่ะความยากก็คือว่าเราอาจจะต้องทิ้งห่างในเรื่องของสถิติในเรื่องของการสืบค้นงานวิจัยต่างๆค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ค่อนข้างกังวลนะคะ
อ๋อ นอกจากที่ผอ.กังวลเรื่องนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของสถิติในเรื่องของการเรียนรู้นะครับ ผมว่าเชื่อว่าหลายๆท่านที่กำลังติดตามอยู่ก็น่าจะมีความกังวลเดียวกับผอ.นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาที่ห่างไป เอ๊ะ เราจะปรับตัวยังไง มีวิธีการปรับตัวแบบไหนบ้างนะครับ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งกังวลหนึ่ง และผอ.ก็ตอบไปนะครับว่าจริงๆผอ.เนี่ยก็ ต้องบอกว่าปรับตัวตลอดเวลาอยู่แล้วพอมาเข้าเรียนจริงเนี่ยก็อาจจะปรับตัวได้ง่ายขึ้นนะครับทีนี้มาคำถาม2ครับผอ.ครับหลายๆคนก็อาจสงสัยอยู่ว่าพอเราเข้ามาจริงมาเรียนศึกษาที่วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการจริงๆเนี่ยหลักสูตรนี้ แตกต่างหรือให้อะไรกับผอ.บ้างไหมครับมาปรับตัวยังไงบ้างไหมหรือมีวิธีการแบบไหนบ้างครับ
ในเรื่องของการที่เราจะปรับตัวในเรื่องของการเรียน ปริญญาเอกหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตเนี่ยนะคะการปรับตัวของเราอันอย่างแรกก็คือในเรื่องของการเคาะสนิมในเรื่องของการสืบค้นงานวิจัยเพราะว่าเราห่างหายในเรื่องของการสืบค้นงานวิจัยอย่างจริงจังเป็นอย่างมากนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ากังวลข้อกังวลที่2คือการบริหารเวลาที่มีอยู่เท่าเทียมกันนะคะแต่ว่าเราทราบดีว่าพอเราเรียนปริญญาเอกตัดสินใจมาเรียนแล้วเนี่ยเราจะต้องมีความทุ่มเทมากขึ้นแต่เราก็จะต้องบริหารเวลาในเรื่องของการบริหารเวลาในเรื่องของการทำงานด้วยในเรื่องของการทำงานวิจัยด้วยอันนี้คือข้อกังวลที่เกิดขึ้นค่ะ
ก็หลังจากเข้ามาปุ๊บทางวิทยาลัยมีการจัดการด้านไหนบ้างไหมครับ
ค่ะพอมีการปฐมนิเทศแล้วนะคะเราก็รู้สึกว่าเราคลายความกังวลขึ้นเพราะว่าตั้งแต่วันแรกเลยค่ะคณาจารย์โดยท่านดร.อำนวยนะคะท่านก็ได้ให้ไทม์ไลน์มีการบอกในเรื่องของแผนการดำเนินการเรียนระยะยาวเพราะนั้นเราก็จะทราบได้ว่า เราจะต้องในช่วงเวลานี้เราจะต้องทำอะไรนะคะก็จะถือว่ามันก็จะเป็นในประโยชน์นะคะในเรื่องของการวางแผนการแบ่งการเรียนการแบ่งเวลาของเราในเรื่องของการเรียนการทำงานได้ค่ะนี่คือสิ่งที่เราคลายความอุ่นใจได้ค่ะ
ก็แปลว่ามาเรียนที่นี่นะครับ นอกจากที่ท่านเข้ามาด้วยความกังวลอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้นะครับแต่ว่าที่นี่เขาจะมีระบบแล้วก็มีวิธีการวางแผนไว้ให้ทำให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะเตรียมตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่เริ่มเข้ามาเลยว่า เข้ามาปุ๊บรู้เลยปลายทางเนี่ยจะจบเมื่อไหร่จะทำอะไรบ้างนะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่วิทยาลัยมอบให้นะครับทีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าจะเป็นกังวลหลายๆคนเหมือนกันเพราะหลายๆคนพูดมาแบบหนาหูมากเลยครับว่าเรียนปริญญาเอกมันต้องทำวิจัยหัวข้อวิจัยเนี่ยมันก็ต้องแบบหนักหนาสาหัสมากๆเลยแล้วก็หัวข้อวิจัยเนี่ยบางทีก็เราจะไม่เข้าใจนะครับทีนี้มาถามถึงผอ.ครับผอ.ทำเรื่องวิจัยอะไรครับแล้วเหตุอะไรถึงเลือกหัวข้อนี้มาต่อในระดับด็อกเตอร์ครับ
หัวข้องานวิจัยของผอ.นะคะก็คือการบริหารเครือข่ายเพื่อเสริมทักษะอาชีพของนักเรียนโรงเรียนขยายโอกาสเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกค่ะ
โอเคครับทีนี้ผมอยากสอบถามนะครับว่าทางวิทยาลัยมีส่วนช่วยในการคิดหัวข้อหรือนักศึกษาเป็นคนคิดหัวข้อเองครับ
ในการคิดหัวข้องานวิจัยอะค่ะเราจะได้ท่านอาจารย์ที่ปรึกษาหลักและท่านอาจารย์ที่ปรึกษาร่วมอะค่ะมีการถามมีการให้คำปรึกษากับเราอะค่ะแล้วก็มีการร่วมกันคิดซึ่งในหัวข้อวิจัยอะค่ะจะมาจากแนวคิดของตัวนักศึกษาเอง
ครับ
เพราะนั้นที่จะได้หัวข้องานวิจัยอันนี้ออกมาค่ะ มันก็อยู่ในบริบทการทำงานของตัวผอ.ด้วย แล้วก็เป็นปัญหาแล้วก็เป็นสิ่งที่เราอยากค้นพบข้อคำถามงานวิจัยนี้ด้วยค่ะ ท่านอาจารย์ก็ให้ทั้งคำปรึกษาแล้วก็ช่วยแนะนำว่าจะปรับแก้หัวข้ออย่างไรค่ะ
ก็ทำให้เราสามารถที่จะกำหนดหัวข้อได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ผอ.เห็นปัญหาอะไรครับถึงเอาหัวข้อนี้มาทำปริญญาเอกครับ
เห็นปัญหาเพราะว่าด้วยว่าโรงเรียนที่ผอ.อยู่เนี่ยนะคะเป็นโรงเรียนที่อยู่ในเขตพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกแล้วก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาสซึ่งโรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยจะเป็นเด็กที่ค่อนข้าง ที่จะขาดโอกาสนะคะเพราะนั้นเราก็เลยมุ่งเน้นให้เห็นว่าเมื่อเขาขาดโอกาสเนี่ยเขาก็จะเรียนเพื่อให้
ครับ
ตามการศึกษาขั้นพื้นฐานจบแล้วเนี่ยเขาก็จะไปประกอบอาชีพเพราะนั้นเราก็เลยมองเห็นว่าปัญหาตรงนี้เนี่ยแหละค่ะเมื่อเขาเรียนจบไปแล้วเนี่ยเขาก็จะไปประกอบอาชีพเลยสิ่งที่สำคัญกับเขาคือเราควรจะเสริมทักษะอาชีพให้เขาเมื่อเขาเรียนจบก็สามารถที่จะไปดำเนินการหารายได้เลี้ยงชีพตนเองแล้วก็พัฒนาตนเองต่อไปได้ค่ะ
อืม ครับถ้าพูดถึงเราเรียนสาขานวัตกรรมบริหารการศึกษานะครับ จากงานวิจัยนี้ตอบโจทย์เรื่องนวัตกรรมด้านไหนบ้างครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อเราดำเนินการทำวิจัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้นวัตกรรมรูปแบบการบริหารเครือข่ายใครที่จะนำงานวิจัยอันนี้ไปต่อยอดหรือนำไปใช้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าสามารถที่จะนำไปใช้กับโรงเรียนที่เป็นโรงเรียน
ครับ อ
ขยายโอกาสแล้วก็โดยเฉพาะที่อยู่ในเขตพื้นที่พัฒนาพิเศษภาคตะวันออกซึ่งเขาค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญในการศึกษาเพื่อที่จะมีอาชีพนะคะเราก็ตอบโจทย์ในส่วนตรงนี้ได้นะคะก็จะได้รูปแบบนวัตกรรมอันนี้แล้วก็นำไปใช้ให้กับโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในเขตพัฒนาพื้นที่เขตพิเศษภาคตะวันออกหรือโรงเรียนขยายโอกาสทั่วๆไปที่ต้องการมุ่งเน้นในเรื่องของการเสริมทักษะอาชีพให้กับนักเรียนค่ะ
ืม โอเคครับโอ้โหต้องบอกว่า เรียนหัวข้อก็มีส่วนช่วยนะครับนักศึกษาเป็นคนที่จะจัดการเองตัวปัญหาเราก็เห็นถึงความชัดเจนแล้วนะครับว่าทำไมผอ.ปุ๊กถึงเลือกปัญหานี้นะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดเป็นนวัตกรรมออกมาทีนี้สิ่งหนึ่งครับที่อยากจะถามผอ.ปุ๊กมากเลยนะครับว่าวิทยาลัยนี้สนับสนุนด้านไหนบ้างครับให้งานวิจัยสามารถที่จะจัดการได้ง่ายขึ้นหรือสามารถที่จะเรียนรู้ได้ง่ายขึ้นบ้างครับ
การที่เราได้รับการสนับสนุนอย่างที่บอกว่าเราห่างหายในเรื่องของการสืบค้นข้อมูล
ครับ
ทางวิทยาลัยอะค่ะก็จัดคอร์สที่จะเริ่มต้นนะคะหรือว่าชี้แจงหรือว่าให้ข้อมูลให้เครื่องมือ
อืม ครับ
ให้ข้อความรู้ในการที่จะสืบค้นงานวิจัยต่างๆซึ่งก็ช่วงนี้เราที่บอกไว้แล้วว่าเราจะห่างหายเรื่องของการสืบค้นงานวิจัยอย่างจริงจัง
อืม ครับ ครับ
นะคะที่นี่ก็มีการอบรมแล้วก็มีคณะอาจารย์ที่ให้ความรู้ทั้งส่วนตัวแล้วก็มีการจัดอบรมนะคะให้กับเราด้วยนะคะเราก็จะได้ผลประโยชน์ในเรื่องของการคัดเลือกหรือว่า
อืม
คัดเลือกการวิจัยหรือว่าคัดเลือกข้อมูลในการนำประกอบงานวิจัยค่ะ
ครับก็หลังจากที่ท่านได้รับฟังมานะครับว่าวิธีการกระบวนการของที่นี่นะครับมีการ support หรือการช่วยเหลือนักศึกษานะครับ มันมีคำถามคำถามหนึ่งครับผมว่าหลายๆท่านก็อาจจะ สงสัยอยู่แล้วก็สอบถามอยู่นะครับเพราะบางทีเนี่ยมันเป็นกำแพงหนึ่งนะครับสำหรับคนที่จะเรียนต่อปริญญาเอกเนี่ยบางคนกลัวนะครับว่าเอ๊ะเรียนไปเนี่ยมันจะยากหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าโอ้โหฉันไม่มีเงินหรอกที่จะเรียนต่อนะครับบางคนก็บอกว่าฉันไม่มีเวลาผอ.จัดการ ปัญหาเหล่านี้ได้ยังไงครับ
อย่างที่เรียนแจ้งไว้ตอนแรกเป็นปัญหาสำหรับคนที่จะตัดสินใจเรียนปริญญาเอกทุกๆท่านนะคะแต่ว่าก่อนเราจะต้องเรียนแล้วเราต้องพัฒนาตนเองแล้วก็ต้องศึกษาดูว่าแต่ละมหาวิทยาลัยนั้นเนี่ยมีข้อแตกต่างต่างกันอย่างไรนะคะก็ที่เลือกมาเรียนที่วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัตนโกสินทร์ก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยหนึ่งในเรื่องของเวลาในการที่จะศึกษานะคะที่นี่มีข้อดีก็คือว่าเราไม่ต้องเรียน
ครับ ใช่
onsite ตลอดเวลานะคะเราก็จะมีการนัดการเรียนมีการมาพบกันมีออนไลน์ด้วยนะคะประกอบกับมี onsite เพราะฉะนั้นในเรื่องเวลาเนี่ยมันจะเอื้อ
อืม
ประโยชน์ให้กับการทำงานของเราด้วยนะคะแต่ว่าอาจารย์เนี่ยก็จะมีการกำกับติดตามตลอดเวลาเพราะฉะนั้นหลายๆคนจะกังวลว่าพอมาตัดสินใจมาเรียนปริญญาเอกแล้วมีงานมากแล้วกลัวจะบริหารงานไม่ทันนะคะที่นี่บอกเลยว่าอาจารย์กำกับยิ่งกว่านักเรียนมัธยมอีกค่ะเรียกว่าเราจะมีเหมือนเป็นอาจารย์ประจำหลักสูตรด้วยแล้วอาจารย์ที่ปรึกษาหลักอาจารย์ที่ปรึกษาร่วมนะคะ
หลักสูตร อืม
เราค่อนข้างที่จะอบอุ่นแล้วก็มั่นใจได้ว่าหากเรามีความมุ่งมั่นทุ่มเทแล้วเนี่ยนะคะไม่หลุดไปนอกกรอบตามไทม์ไลน์ที่ท่านดร.อำนวยได้วางไว้นะคะส่งงานตรงเวลามีการมาเรียนมีการที่จะเข้าคลาสตลอดเวลาเนี่ยมั่นใจได้ว่าน่าจะจบนะคะ อาจจะจบยากเพราะว่าที่นี่เนี่ยเรียนจริงทำงานจริงนะคะมีความ แตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าเรามีอาจารย์ที่คอยกำกับติดตามง่ายในการที่จะประสานงานกับอาจารย์นะคะถ้าเรามุ่งมั่นทุ่มเทเราก็มั่นใจได้ว่าสามารถที่จะจบได้ตามที่ท่านอาจารย์หลายๆท่านได้ให้กำลังใจไว้ค่ะ
ครับก็ตอกย้ำหลายๆท่านนะครับที่กำลังกังวลอยู่นะครับมาคำถามน่าจะเป็นคำถามสุดท้ายนะครับพอดีผมสัมผัสกับนักศึกษานะครับแล้วก็อยู่ร่วมโครงการด้วยที่นี่เนี่ยมีโครงการพิเศษนะครับเขาเรียกว่าเสริมให้นักศึกษาแล้วก็เพิ่มเติมให้นักศึกษานอกจากว่าท่านมาเรียนจนจบหลักสูตรเป็นด็อกเตอร์แล้วนะครับที่นี่ยังมีโครงการพิเศษให้กับนักศึกษาอีกอยากให้ผอ.ปุ๊กช่วยขยายความตรงนี้หน่อยว่าโครงการนี้คือโครงการอะไรและช่วยเหลือนักศึกษายังไงและมันเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราเรียนยังไงบ้างครับ
สำหรับโครงการที่จัดให้ซึ่งเป็นการ รู้สึกจะเป็นปีแรกด้วยนะคะก็คือโครงการหลักสูตรนักบริหารนวัตกรรมการศึกษาขั้นสูงซึ่งปีนี้เป็นการจัดรุ่นที่1นะคะซึ่งเป็นการจัดโครงการเพื่อที่จะพัฒนาให้กับ
ครับ ครับ
ศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนะคะได้เข้ามาพัฒนาตนเองเพื่อให้เป็นนักบริหารนวัตกรรมการศึกษาขั้นสูงในโครงการนี้ค่ะก็จะจัดทั้งหมด4เดือนด้วยกันแล้วก็จะเชิญวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถทั้งในส่วนของการศึกษาทางด้านสพท.ทั้งกับหน่วยงานภายนอกนะคะหน่วยงานเอกชนต่างๆเนี่ยมาเปิดโลกทัศน์แล้วก็มายกระดับการพัฒนาตนเองให้กับ
อืม อืม ครับ อืม
ศิษย์เก่าแล้วก็ศิษย์ปัจจุบันนะคะซึ่งก็ตอนนี้เนี่ยดำเนินการไปเข้าสู่เดือนที่2แล้วนะคะพวกเราก็เรียนกันอย่างเข้มข้นนะคะแล้วก็มีเครือข่ายที่เพิ่มขึ้นรวมถึงมีคณาจารย์ที่เพิ่มขึ้นนอกเหนือจากที่เราได้ทำงานในทั่วๆไปนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นผลประโยชน์ของนักศึกษา
แอบกระซิบถามนิดนึงไหมครับค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับ
ฟรีหมดทั้งรายการเลยค่ะรวมถึงมีการดูแลในเรื่องของอาหารกลางวันนะคะแล้วก็ในช่วงเบรกเช้าบ่ายด้วยค่ะ
โอ้โห ครับก็ขอบคุณผอ.ปุ๊กมากนะครับที่ให้เกียรตินะครับมาสัมภาษณ์ในวันนี้นะครับรายการ RCIM Insight นะครับก็เป็นรายการหนึ่งนะครับที่จะมาเผยแพร่แล้วก็เจาะลึกนักศึกษาที่เรียนวิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะครับหลักสูตรต่างๆที่วิทยาลัยมีนะครับเพื่อให้คนที่สนใจนะครับเรียนต่อปริญญาเอกหรือคนที่สนใจ อยากเรียนรู้ว่าเรียนที่นี่เขาเรียนอะไรกันบ้างนะครับเขามีเนื้อหาอะไรเขามีวิธีการแบบไหนนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการนี้ครับแล้วเรามาดูกันครับว่าอาทิตย์หน้าหรือสัปดาห์หน้าหรือ EP หน้านะครับเราจะเจาะใคร มีอะไรใหม่ๆบ้างไหมมีวิธีการใหม่ๆบ้างไหมเพื่อจะไปต่อยอดท่านนะครับตัดสินใจในการเรียนรู้ครับตัดสินใจเพื่อจะ เรียน เพิ่มเติมนะครับก็วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการนะครับสำหรับวันนี้ผมและผอ.ปุ๊กนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ